อ่านไทยให้คล่อง
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนการผันเสียงวรรณยุกต์ของคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูง ประสมสระและตัวสะกดในคำตาย การผันวรรณยุกต์ในอักษรสูง คำตายจะเหลืออยู่หนึ่งรูป คือรูปโท และจะมีแค่สองเสียง คือเสียงเอกกับเสียงโท พื้นเสียงจะอยู่ที่เสียงเอก เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าพื้นเสียงจะไม่มีรูปวรรณยุกต์ ดังนั้นเสียงเอกจะไม่มีรูปวรรณยุกต์ ส่วนเสียงโทจะยังคงรูปโทค่ะ โดยคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูง ประสมสระเสียงสั้น ไม่มีตัวสะกดในแม่กอกา ยกตัวอย่างเช่น ขอ อะ ขะ ขะ โท ค่ะ เรามาผันเสียงวรรณยุกต์กันนะคะ ขะ ค่ะคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรสูง ประสมสระกับตัวสะกดในแม่กก กด กบ ยกตัวอย่างเช่น ขอ อะ บอ ขับ ขับ โท ขับ เรามาผันเสียงวรรณยุกต์กันนะคะ ขับ ขับ เราจะมาเริ่มต้นในการอ่านแจกลูกคำกันค่ะ โดยในรอบที่หนึ่งให้ทุกคนอ่านออกเสียงแจกลูกคำและอ่านเป็นคำตามครูกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ หอ อ หอ หอ โท ห่อ หอ ห่อ ผอ อัว ผัว ผัว โท พั่ว ผัว พั่ว ฝอ แอ ดอ แฝด แฝด โท แฟด แฝด แฟด ขอ อา ดอ ขาด ขาด โท คาด ขาด คาด ผอ อะ กอ ผัก ผัก โท ผัก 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 หอ โอกอ หก หก โท หก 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 ถอ อะ กอ ถัก ถัก โท ทัก ถัก ทัก ผอ เอือ กอ เผือก เผือก โท เพือก เผือก เพือก ฉอเอียบอเฉียบ เฉียบโทเชียบ เฉียบ เชียบ คราวนี้รอบที่สองจะให้ทุกคนฝึกอ่านออกเสียงด้วยตัวเองนะคะ และผันเสียงวรรณยุกต์ด้วยตัวเองค่ะ แบบนี้ค่ะ
ขาด ขอ อา ดอ ขาด ขาด คาด ขาด
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ หอ หอ อ หอ หอ ห่อ หอ ขาด ขอ อา ดอ ขาด ขาด คาด ขาด แฝด ฝอ แอ ดอ แฝด แฝด แฟด แฝด ผัก ผอ อะ กอ ผัก ผัก พัก ผัก หก หอ โอกอ หก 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 ถัก ถอ อะ กอ ถัก ถัก ทัก ถัก เผือก ผอ เอือกอ เผือก เผือก เพือก เผือก เกร็ดน่ารู้ คำตายคือคำที่มีตัวสะกดอยู่ในแม่กบ กก กด จำง่ายๆว่า กบฏค่ะ และคำที่มีสระเสียงสั้น ไม่มีตัวสะกดในแม่กอกาค่ะ อักษรสูงมี สิบเอ็ด ตัวได้แก่ ผอผึ้ง ฝอฝา ถอถุง ฐอฐาน ขอไข่ ขอขวด สอศาลา สอเสือ สอฤษี หอหีบ ฉอชิง ท่องจำง่ายๆว่า ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน
ติดตามชม ผันเสียงวรรณยุกต์ตอนที่ห้าในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ